แต่ว่ามีอยู่ห้องหลังคน
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่าอ้าวมาแล้วบ่ ป้าดอุตส่าห์ว่าจะไปแหม พี่ว่าพี่จะไปถ่ายหลานถ่ายไอ้ใส่เบ็ดเขาก็ใส่เรียบร้อยแล้ว เฮ้ยค่ะฝนก็หยุดตกแล้วเนาะแล้วก็ เห็นหลานเดินมาจากทางนี้ค่ะ เอฟ ซี เราหากินไม่ไกลบ้านค่ะ เอฟ ซี เนาะทุกวันนี้มันหาง่ายดี กับข้าวอ่ะ ก็หลานก็เดินมาตรงนี้นะคะว่ามาใส่เบ็ดแถวนี้เนาะทุกคน พี่ก็จะ แต่ว่าสงสัยจะเดินลุยป่าค่ะเพราะว่าเมื่อเช้านี้ลุงแกมาตัดหญ้าค่ะ เอฟ ซี แกก็เลยได้กบตัวหนึ่งค่ะตัวเบลเลอร์เลยเนาะ ทีนี้แกก็เลยบอกให้หลาน มาใส่เบ็ดค่ะก็อยู่ข้าง ที่ดินเราฝั่งนั้นแหละค่ะ เอฟ ซี อยู่ ข้างๆฝั่งนั้นเนาะเพราะว่ามันเป็นป่ามันค่ะทุกคน และลุงก็ ไปเอาหญ้าไปปลูกไว้แล้วแกก็ไป ถางหญ้าเมื่อเช้านี้นะคะ เอฟ ซี แกก็เลย ได้กบค่ะ ได้กบมาตัวหนึ่งเนาะ ทีนี้แกก็เลยบอกหลานหลานก็เลยจะไปไปใส่เบ็ดค่ะพี่ก็หมดแต่เข้าไป ในห้อง ในบ้านเนาะพี่ก็เลยไม่ได้เห็นหลานมาถ่ายค่ะทุกคน มาใส่เบ็ดค่ะนี่ค่ะนี่ฝั่งนั้นค่ะ เอฟ ซี นั่นเห็นแล้วเห็นเบ็ดแล้วค่ะ เอฟ ซี อุ้ยอุ้ย เห็นไหมคะ เอฟ ซี นั่น เห็นบอเบ็ดมองไม่เห็นเนาะเดี๋ยวพี่จะซูมให้ดู นี่ค่ะเบ็ดไส้เดือนค่ะ เอฟ ซี นี่ นี่หลานก็เลยไปใส่ฝั่งนั้น ลองใส่ดูค่ะก็ใส่รอบสระนี่เลยค่ะ เอฟ ซี เพราะว่ากบตัว ใหญ่มากเมื่อเช้านี้เพราะลุงแกไปตัดหญ้าตรงนั้นแกก็เลยเจอค่ะ ก็เลยเจอกบ แกก็เลยเอาเบ็ดไปใส่ไม่รู้ว่าใส่กี่ดวง แต่พี่เห็นแค่ดวงเดียวค่ะ เอฟ ซี ก็อยู่ข้างบ้านเราเนี่ยแหละ แต่เห็นใส่แค่ดวงเดียวค่ะตรงนี้ค่ะ เอฟ ซี สงสัยมันจะเดินไปตรงทางนู้นด้วยนะ เอฟ ซี เนี่ย เข้าป่าเนาะ แต่ตรงนี้นี่เมื่อก่อนนี้เป็นสระนะคะ เอฟ ซี ตอนที่พี่ซื้อที่เนาะตรงนี้ก็เป็นสระนะที่ตรงนี้น่ะ สระใหญ่เลยนะคะ เอฟ ซี คือเห็นมีเบ็ดคือเห็นเบ็ดอันเดียวใส่อันเดียวบ่ บีใส่ใส่เบ็ดอันเดียวบ่ มันคือเห็นอันเดียว เห็นอันเดียวค่ะ เอฟ ซี ก็บอกว่าจะเดินไปฝั่งนั้นด้วยเนาะเพราะว่าฝั่งนั้นก็จะเป็น เอ่อบ่อนะคะบ่อน้อยๆเนาะ นี่แต่ตรงนี้เห็นแค่อันเดียวก็เอาไปใส่ในป่าเนาะฝั่งนั้นเนาะเพราะน้ำมันเอ่อไปฝั่งนั้นเลยนะคะโอ้นั่นไง เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วอีกอันหนึ่งค่ะทุกคน นั่นค่ะ นี่อยู่ตรงนี้ค่ะ เอฟ ซี นี่นี่เห็นบ่ นี่ค่ะ เอฟ ซี เห็นสองนี่เห็นสองอันใส่อยู่ในป่าเลย เนาะมันน้ำท่วมค่ะ เอฟ ซี เขาก็เลยใส่อยู่ในป่าเลยนู่น พี่เห็นอยู่ฝั่งนู้นแต่พี่สาวพี่บอกว่าอย่าไปนะยุงมันจะเจาะ เพราะว่าไม่ได้ใส่กางเกงขายาวมาเนาะทุกคนเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูกบกันเลยค่ะ เอฟ ซี เพราะว่าลุงแกได้กบมาเมื่อเช้านี้ ตอนที่แกตัดหญ้าเนาะ หลานก็เลย หาไอ้เบ็ดไปใส่ค่ะ เอฟ ซี นี่แหละค่ะบ้านเราอุดมสมบูรณ์ค่ะยังอุดมสมบูรณ์อยู่ค่ะ พวกกับข้าวพวกอะไรถ้าไม่ใช่หมูไม่ใช่เนื้อเราก็หากินได้เนาะทุกคนข้างบ้านทั้งสระเอ้ยทั้งปลาทั้งกบค่ะนี่ค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะกบนี่ค่ะ ตัวเบลเลอร์เลยเนาะพอลุงแกไปตัดโดนขากบเนาะโดน ตรงดากหน่อยหนึ่งค่ะ เอฟ ซี นี่ ตัวกบเพราะว่าขามันขาขามันบาดเจ็บค่ะแต่เราก็จะทำอาหารเย็นนี้เลยนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ตัวเบลเลอร์เลยค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวพี่จะหันออกไม่ให้เห็นตรงบาดแผลเนาะทุกคนเนาะนี่ค่ะ กบตัวเบลเลอร์เลยค่ะกบตัวเมียเนาะ เอฟ ซี โอเคค่ะคลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบาย